ท่านซื้อรถเต็นท์รถเต็นท์รับประกันหลังการขายให้ท่านซื้อรถบ้านซื้อแล้วซื้อเลยไม่มีการรับประกัน ฝากไว้คิดอ่านี่ท่อไอดีไอเสียต่างๆนะครับเห็นไหม อยู่ตำแหน่งเดิมไม่มีการขยับเลยครับท่านผู้ชมหัวชงหัวฉีดเดิมนะครับตรงนี้หัวฉีดเดิมตรงนี้ผมบอกเลยมี Netflix ด้วยมี YouTube นะครับตรงนี้มีครบเลยครับครบในเครื่องเล่นตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยว่าโอเคนะครับโอเคเลยเครื่องเกียร์นี้เปลี่ยนปกตินะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตปัทโล ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับ วันนี้นะครับรถที่อยู่ด้านข้างของผมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับผมบอกเลยนะเป็นรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมกำลังมองหาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมเอา HONDA FREED หนึ่งจุดห้า SE นะครับสีดำปี สองพันสิบเอ็ด นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก่อน Minor Change นะครับท่านผู้ชมนะเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะเป็นไฟใหญ่หน้าใสๆนะครับเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับตรงนี้เห็นป่ะแล้วก็จะมีกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมสไตล์เอกลักษณ์ของ Honda เลยโครเมียมเฮดโครเมียมนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับท่านผู้ชมไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วก็ไม่มีช่องใส่ไฟตัดหมอกด้วยนะครับแต่ของเขาจะมีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับท่านผู้ชมมีสเกิร์ตให้รอบคันอันนี้เป็นสเกิร์ตหน้านะครับท่านผู้ชมนะด้านข้างนะครับเปลี่ยนล้อแม็กสวยๆมาอันนี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะจะมาด้วยขนาดยางนะครับสองหนึ่งห้านะครับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมยางนี้เป็นยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับดอกนี่เหลือลึกๆเลยครับดอกเหลือๆลึกๆเลยอ่ะ ด้านข้างมาดูกันเลย clean clean เลย clean clean เลยอย่างที่ผมบอก มีสเกิร์ตนะครับอ่าสเกิร์ตใช้บันไดข้างซ้ายขวามาให้ฝาครอบนะครับฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอ่าตัวนี้ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงบังโคลนหน้าซ้ายขวาครับไม่ได้อยู่ในกระจกมองข้างครับตัวนี้ไม่มีคิ้วกันสาดนะครับผมเปิดแผงประตูมานะครับผมนี่ครับรถปีสองพันสิบเอ็ดนะครับอ่าแผงประตูนี่กริบเลยครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับท่านผู้ชมนะไอ้พวกนี้ครับสัญลักษณ์พวกนี้ครับเดี๋ยวเราจัดการเก็บงานให้นะครับตรงนี้นะครับอ่ามันเกิดจากการใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะเกิดจากการใช้งานสีเสริมมันหลุดล่อนไปตามอายุการใช้งานอันนี้ก็เม็ดอาร์คมาดูกันเม็ดอาร์คนี่สวยๆสวยงามเรียงเม็ดทุกจุดเลยครับตรงนี้เห็นไหม สวยงามเดิมสนิทเลยอันนี้อ่ะโห ดูเม็ดอาร์คแล้วนะครับดูหัวน็อตนี่ครับหัวน็อตบานพับหรือกรประตูนะครับนี่ผมบอกเลยว่าไม่มีการขันนะครับท่านผู้ชมนี่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมทำเปิดประตูสไลด์ให้ดูนะครับประตูสไลด์นี่ครับท่านผู้ชมนะมันจะเปิดได้สองวิธีนะครับอ่าเปิดด้วยการดึงมือเปิดนะครับมันก็จะสไลด์อัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมนะแล้วปิดก็ดึงเหมือนเดิม นะครับมันก็จะสไลด์ปิดนะครับเขาเรียกว่าประตูไฟฟ้าซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมหรืออีกวิธีหนึ่งครับเปิดกดจากรีโมทนะครับกดจากรีโมทเลย ตรงนี้ครับมันก็จะเปิดนะครับเห็นไหม พอเราจะปิดแล้วก็กดซ้ำแช่อีกหนึ่งครั้งอ่ามันก็จะปิดนะครับตรงนี้โอ้โห ผมบอกเลยว่า ก่อนมันได้เชนออปชั่นครบนะครับอ่าผมเปิดก่อน อ่าเปิดให้ดูเม็ดอาร์คครับท่านผู้ชมเม็ดอาร์คนะครับผมบอกเลยนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คสวยงามเลยครับเรียงเม็ดเลยครับนะตรงนี้รถนี่ผมบอกเลยรถเดิมๆเลยครับรถสวยๆเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้โอ้ โหสวยงามเลย งามเลยนะครับนี่หัวนงหัวน็อตรถผมกล้าการันตีครับรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับตรงนี้ อ่าฮะ อ่า ด้านหลังนะครับอ่าล้อนะครับระบบ safety นะครับล้อของอย่างเป็น ล้อดำนะครับเป็นเบรกดำนะครับไม่ใช่ดิสเบรกนะครับท่านผู้ชมนะไม่ใช่ดิสเบรกนะครับตรงนี้ มาดูด้านท้ายกันเลย ด้านท้ายนะครับตูดใหญ่ๆเห็นไหมฝาท้ายใหญ่ๆเลยครับโอ้โหสปอยเลอร์อ่าสปอยเลอร์นะครับตรงนี้ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านในหรือเปล่าอยู่ด้านในครับผมนี่เห็นไหม ก้านปัดน้ำฝนหลังโลโก้ H นะครับ โลโก้ FREED นะครับตรงนี้อ่ามีครบ park sensor ให้สองจุดนะครับ หนึ่งจุด สองจุดแล้วตรงนี้ก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมมีกล้องมองหลังให้ด้วยตรงนี้ กล้องมองหลังนี่รู้สึกว่าจะเป็นประดับยนต์นะครับท่านผู้ชมนะเพราะลูกค้าเก่าครับเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอสิบนิ้วให้แล้วตรงนี้ก็เลยมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ด้านท้ายอย่างที่ผมบอกว่ามันมีสเกิร์ตรอบคันมาให้เห็นไหมสเกิร์ตรอบคันเลยตรงนี้ อ่าเปิดฝาท้ายดูเลยดีกว่าครับนี่ครับผม อ่ะนี่ครับภายในของเขานะครับมองจากด้านหลังครับไปภายในรถมากว้างขวางไหมครับกว้างมากเลยเห็นปะ นี่ครับนี่หัวนงหัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆครับอยู่ตำแหน่งเดิมๆนะท่านผู้ชมนี่นะสวยงามครับสวยงามนี่ครับเม็ดอาร์คสวยงามเลย นี่ไฟเบรกดวงที่สามนะครับดวงนี้สวย ถือว่าโอเคเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคเลยนะคันนี้โอ้โห นี่ครับบางคนเขาถามว่าเซลอาร์ตฉันจะเอายางอะไหล่ลงยังไงนี่ครับ เอาลงตรงนี้ครับใช้กุญแจปากแบนนะครับ งัดฝานี้ออกนะครับแล้วก็เอาบล็อกถอดล้อนะครับหมุนลงหมุนลงนะครับตรงนี้หมุนลงใช้แบบหมุนลงนะครับตรงนี้นะฮะ ผมดูก่อนว่าเครื่องมงเครื่องมือเป็นตรงไหน ให้ดู นี่ครับท่านผู้ชมเครื่องมือครับแม่แรงนะครับแล้วก็บล็อกถอดล้อจะอยู่ตรงนี้นะครับมา อยู่อุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินอยู่ครบนะครับตรงนี้ อยู่ครบเลย Honda Freed นะครับผมบอกเลยว่าสไตล์เดียวกับ Fortuner เลยนะครับเห็นไหมเบาะมันจะไม่ได้พับแผ่นราบนะครับเบาะมันจะแขวนเอาแบบนี้นะครับเห็นไหม แขวนเอาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแขวนให้ดูก่อนนี่ ก็พอเวลาเราพับเบาะแล้วนะครับง่ายๆครับมันก็จะมีพื้นที่นี่ครับพื้นที่ใช้สอยขึ้นมา เห็นไหม พื้นที่ใช้สอยมีขึ้นมาเลยครับ ง่ายๆครับผมนี่ฮะ อันนี้เป็นวิธีการแขวนเบาะของ Honda Freed นะครับอ่ะไปเราไปดูด้านซ้ายไปด้านซ้ายกันเลย ด้านซ้ายนะครับตรงนี้อ่ะฮะ นี่ครับน้ำมันนะครับรองรับน้ำมันอะไรบ้างเห็นไหม เบนซินนะครับแก๊สโซฮอล์นะครับ อี สิบ อี สิบ นะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าขึ้นไปครับห้ามเติมดีเซลนะครับห้ามเติมดีเซล ยางนี่ผมบอกเลยจะเป็นยางยี่ห้อโอตานินะครับผมบอกเลยว่ายางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับดอกยางเหลือๆลึกๆใช้ได้ยาวนะครับ ประตูสไลด์ไปแล้วเห็นไหม โดยรวมๆรถคันนี้นะครับถ้าเกิดทำความทำความสะอาดอีกครั้งก่อนส่งมอบนะครับผมบอกเลยพร้อมใช้งานเลยนี่อ่ะ ดูเม็ดอาร์คกันเลยครับผมนี่เม็ดอาร์คสวยๆครับเรียงเม็ดเลย โอ้เรียงเม็ดเลยนะครับนี่ เอาง่ายว่าเนี่ยครับที่ขาวๆนี่เพราะว่า ทางศูนย์อ่า Honda นะครับเขาจะมีน้ำยาอะไรสักตัวนึงครับใส่ไว้ใน ยางขอบประตูนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไปกินสีนะครับตรงนี้นะ นี่ นี่ครับ ผมก็จะเปิดให้ดูทุกจุดแผงประตูสวยๆสวยๆเลยนี่เห็นไหม ดูเม็ดอาร์ค ทุกจุดครับเม็ดอาร์คสวยงามเรียงเม็ดทุกจุดครับผม สวยงามครับสวยงามอ่า แผ่นเพจของ Honda นะครับส่วนมากจะอยู่ตรง ประตูนะครับหรือว่าเสากลางนะครับด้านซ้ายเกือบทุกคันเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมมีสำเนารถท่านผู้ชมเข้ามาถือมาอ่านตรงนี้เลยครับเลขคัสซีอันนี้จะเป็น เอ็ม เอช อาร์ จี บี สามแปดสี่ศูนย์ ซี นะครับ เจ ศูนย์ หนึ่ง สามสี่แปดศูนย์ นะครับอันนี้คือเลขคัสซีนะครับท่านผู้ชมนะและเลขเครื่องจะเป็น แอล หนึ่ง ห้า เอ เจ็ด นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง ท่านผู้ชมมีสำเนารถ ท่านผู้ชมมาอ่านตรงนี้ได้เลยให้มันตรงกันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า รถคันนี้นะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอน ท่านซื้อรถเต็นท์รถเต็นท์รับประกันหลังการขายให้ท่านซื้อรถบ้านซื้อแล้วซื้อเลยไม่มีการรับประกัน ฝากไว้คิดอ่าเป็นไงท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันด้านท้ายเม็ดโอเม็ดอาร์คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่อง ว่าเปิดฝาโปรงหน้าแล้วภายใต้ห้องเครื่องเนี่ยหรือว่าภายใต้ฝาโปรงหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยไปครับท่านผู้ชมผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่านะนี่ดูเลย ฝาโปรงหน้านี่เดิมๆครับเดิมๆบางๆเลยครับบางๆเลยนะตรงนี้หัวลงหัวล้อนี่เดิมๆนะครับอ่าเห็นไหมไม่มีการขยับนะครับตรงนี้แก้มแก้มเดิมเลยครับคานนี่คานเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะคานเดิมๆเลยครับตรงนี้เห็นไหม นะฮะคานเดิมเลย โอ้หัวลงหัวน็อตเดิมๆเลยครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะว่าเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง พันห้า ไอ วี Tech ด้วยนะครับท่านผู้ชมมาด้วยแรงม้าหนึ่งร้อยสิบแปดแรงม้านะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเครื่องพันห้าพอนั่งเข้าไปครบเจ็ดคนแล้วจะวิ่งอืดไหมท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวครับรถมันมี ไอ วี Tech หรือกำลังแรงม้ามันเหลืออยู่แล้ว ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าจะสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับบอกเลยว่าเขาออกแบบมาเขาคำนวณผู้โดยสารมาเรียบร้อยแล้วเพื่อให้ประหยัดนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะเป็นไงล่ะนี่โหสวยๆเลย เอ บี เอส นะครับนี่ เอ บี เอส นี่ท่อ ไอ ดี เสียต่างๆนะครับเห็นไหม อยู่ตำแหน่งเดิมไม่มีการขยับเลยครับท่านผู้ชมหัวชงหัวฉีดเดิมนะครับตรงนี้หัวฉีดเดิมตรงนี้ผมบอกเลย โอ้โหสวยสวยสวยนะสวยสวยเลย ตรงนี้ คานเดิมนี่ โอเคเลยนี่เดี๋ยวเราดูดิ นี่ครับผมน้ำมันเครื่องนะครับอ่าเห็นไหม น้ำมันเครื่องนะครับยังใสๆอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมนะยังใสๆอยู่เลยยังใช้ได้อีก ห้าพัน โลนะครับตรงนี้เห็นไหม นี่เลยโอ้โห เอาง่ายๆใครที่ออกรถกับผมไปนะผมรับประกันให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับท่านผู้ชมนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายการเลยชิ้นส่วนอะไหล่สำคัญหนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายการป่ะเราไปดูในห้องโดยสารดีกว่านะครับว่าเข้าไปในห้องโดยสารแล้วจะมีออปชั่นอะไรบ้างไปรับชมกันเลยป่ะ ครับท่านผู้ชมนะ ผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของ Honda Freed คันนี้นะผมบอกเลยนะ ผมมองไปรอบๆคันนะครับผมบอกเลยว่าภายในของเขาเป็นโทนสีดำเลยนะท่านผู้ชมนะโทนสีดำเบาะนี่ครับเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับท่านผู้ชมนะตัดด้วยด้ายสีขาวผมบอกเลยว่าออปชั่นของเขาภายในห้องโดยสารนี่ครบครันเลยนะครับ พนักเท้าแขนนะครับนะ พวงมาลัยสามก้านนะครับ แอร์แบ็กนะครับ เอส อาร์ เอส คู่หน้านะครับ แอร์ออโต้นะครับระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับตรงนี้นะตรงนี้หน้าจอนี่ครับหน้าจอพวกนี้นะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจากที่เป็น Android นะครับเปลี่ยนเป็นหน้าจอทัชสกรีนให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมรองรับ Apple CarPlay ได้เลยตรงนี้ก็จะมีพวก Navigator นะครับรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับได้นะครับ Bluetooth ได้นะครับตรงนี้เชื่อมต่อ YouTube ได้นะครับเชื่อมต่อเน็ตได้นะครับตรงนี้รู้สึกเดี๋ยวผมดูก่อนมี Netflix เปล่าตรงนี้
มีเพลินเลย
อ่าถ้าเกิดว่าอ่าอย่างของผมอ่ะของผมเป็นของผมมี Netflix ด้วยนะครับท่านผู้ชม รถผมอ่ามี Netflix ด้วยครับท่านผู้ชมมี Netflix ด้วยมี YouTube นะครับตรงนี้มีครบเลยครับครบในเครื่องเล่นตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะ ได้จริงครับผมตรงนี้เล่นเล่นได้จริงนะครับตรงนี้เชื่อมต่ออ่าจากโทรศัพท์ได้เลย Apple Watch ก็ได้ตรงนี้ Apple CarPlay ก็ได้นี่นะครับตรงนี้นะกล้องมองหลังนะครับอ่าสิบนิ้วกล้องมองหลังกว้างๆเลยครับตรงนี้เห็นไหม ผมบอกเลยว่าครบคันนะครับ ผมบอกไปอย่างว่า Air Auto อ่า Air Auto อีกรอบนึงละกันนี่เห็นไหมมันก็สามารถมี เอ ซี นะครับ ตัวนี้ก็จะปรับโหมดต่างๆนะครับ จะเอา แอร์ ให้อยู่บริเวณไหนนะครับอ่าส่วนมากผมก็จะตั้ง แอร์ อยู่บริเวณหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม เอ ซี นะครับ เปิดปิด พวกระบบน้ำยาแอร์นะครับ ตรงนี้นะอันนี้ก็เป็น front นะครับ ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เอาอากาศอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เปิดปิดนะครับ auto ตรงนี้ง่ายๆเลยตรงนี้นะ หน้าจอนะครับ หน้าจอแสดงผลหรือว่าหน้าจอตรงเรือนไมล์นี่ครับ เห็นไหมเรือนไมล์นี่ก็จะเป็นหน้าจอหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชม หลอดไฟ แอล อี ดี รถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลขสวยเลยเลขสวยมากเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ อ่าฮะตรงนี้ก็จะมีเป็นระบบ cruise control ด้วยตรงนี้เห็นไหม cruise control ด้วยนะครับ ตรงนี้มี cruise control ด้วย สามารถตั้งค่า reset ได้ตรงนี้นะครับอ่าฮะ นี่แล้วก็ตรงนี้เรามามองตรงนี้เห็นไหม อ่าตรงนี้ มีอะไรบ้างอ่ากระจกนี่กระจกพับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีนะครับ เอาไงว่ามันสามารถเปิดปิดประตูนะครับ จากในห้องโดยสารได้อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ อ่า ไว้ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ไม่ต้องลงไปนี่ปิดเลยฮะ เห็นไหม สะดวกสบายครับ ออกแบบมาได้ลงตัวนะครับ ได้ลงตัวนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีมาครบนะครับ ช่องเสียบ power outlet มีมาให้นะครับ อ่า อันนี้ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้ อ่า มีมาครบเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น อ่า รู้สึกจะเป็นสายกล้องหน้าอันเก่านะครับ ตรงนี้ โอ้โห ครบ พนักเท้าแขนนะครับ ช่องวางของมีมาให้ ตรงนี้ อ่า เรามาดูเอกสารรถคันนี้กันดีกว่านะครับ นี่ครับ สมุด warranty นะครับ มันก็ยังมีนะครับ warranty นะครับ book service อยู่นะครับ booklet เอง แต่รถคันนี้มันด้วยรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มันหมดระยะ เวลาหรือว่าการรับประกันแล้วนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ใช้มาปี สองพันสิบห้า ก็ไม่ได้เข้าเช็คระยะแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ แต่รถคันนี้ผมบอกเลยว่ามันมีเอกสารเก่าของลูกค้านะครับ ว่าเข้าระยะ เช็คระยะทุกจุดนะครับ ตรงนี้ อ่า เป็นไงล่ะท่านผู้ชมภายในห้องโดยสารแถวหนึ่งเป็นไงล่ะ ครบนะครบเลยออปชั่นออปชั่นครบที่วางกงวางแก้วครบนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ครบทุกจุดนะครับ แผงหลังคานี่กริบเลยอ่าปี สองพันสิบเอ็ด กริบเลย ม่านบังแดดอ่ามีกระจกนะครับซ้ายขวามีกระจกนะครับ นี่ไฟอ่านแผนที่ติดทุกดวงนะครับ ผมบอกเลยครบครันนะ เป็นไงท่านผู้ชมห้องโดยสารแถวที่หนึ่ง ดูแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องโดยสารแถวที่สองเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรไป อ่ะนี่ บอกแล้วว่ามันเป็นประตูไฟฟ้านะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า อ่านะ ผมเปิดแล้วปุ๊บดึงปุ๊บประตูมันสไลด์ไฟฟ้าไปเลยตรงนี้อ่ะฮะแล้วเราก็เข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารนะครับ ผมบอกเลยว่าภายในห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามเนี่ย ผมบอกเลยว่าเบาะมันสามารถปรับได้เห็นไหมปรับได้สี่สิบห้าองศาเก้าสิบองศาได้นักเท้าแขนมีมาให้นะครับ ซ้ายขวามีมาให้เห็นไหม นี่มีแบบนี้มีแบบนี้มาให้ ผมบอกเลยว่า ครบเลยนะครับ อ่า ครบเลย เอาง่ายว่า ถึงเป็นตัว SE นะครับ ยังไม่ใช่ แอร์ราวนะครับนะ ยังไม่ใช่ แอร์ราวแต่ระบบแอร์นะครับ ที่ส่งกำลังมาจากคอนโซลหน้าถึงห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามนี่ครับ ผมบอกเลยว่าได้รับความเย็น ทุกจุดนะครับ ได้รับความเย็นทุกจุดไม่ต้องกลัวร้อนเลยตรงนี้นะนี่แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบครันนะครับ ครบครันนะพนักทับแขนช่องเก็บเอกสารเอกสารมีมาให้ครบนะครับ นะประตูสไลด์เห็นไหม เหมือนรถผู้บริหารเลยปุ๊บเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่า ปิดประตูแล้ว มัน ไม่รู้สึกอึดอัดอ่ะ มันโอเค ตอบโจทย์แน่นอน headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนี่คือว่าตอบโจทย์แล้วนะผมสูงร้อยเจ็ดสิบเข้ามานั่งแล้วไม่ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนี่ก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะตอบโจทย์แน่นอนปะเราไปทดลองขับรถกันดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างมันจะเป็นยังไง สมบูรณ์ไหมไปทดลองขับรถกันเลยปะ ไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่านะครับว่า เครื่องเกียร์ ช่วงล่างอันนี้จะเป็นยังไงนะครับไปทดลองขับรถกันเลย รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด ท่านผู้ชม มันไม่ใช่รถป้ายแดงอ่า หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้านะครับท่านผู้ชมเครื่องพันห้าร้อยสิบแปด แรงม้า นี่ ช่วงลงช่วงล่างผมว่าโอเคเลย นี่ ต่อ นี่ครับอัตราเร่ง ผมบอกเลยว่าโอเคนะครับโอเคเลยเครื่องเกียร์นี้เปลี่ยนปกตินะครับช่วงล่างนะครับเปลี่ยนเป็นแม็กสิบเจ็ดมานะครับ อยู่ในสภาพที่ไม่กระด้างจนเกินไปอ่าไม่กระด้างจนเกินไปนะครับผมบอกเลยว่า ตอบโจทย์พร้อมใช้งานนะครับ เราไปฟังราคาดีกว่านะครับสรุปเลยว่ารถคันนี้ ผมเอามาขายเท่าไหร่ เราไปฟังราคากันเลย เรามาสรุปสภาพรถคันนี้โดยรวมๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าสีนะครับสิบสามชิ้นหลักนะครับเราเก็บรอยให้ท่านผู้ชมหมดแล้วนะครับ สภาพภายในนะครับอ่า เราเก็บทำความสะอาดให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ก็มีบางจุดเท่านั้นที่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับนะตรงนี้เราสามารถเก็บงานก่อนส่งมอบให้ท่านผู้ชมได้นะครับตรงนี้แล้วก็สภาพเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่สมบูรณ์แบบ เหมาะกับรถปี สองพันสิบเอ็ดอ่าผมบอกเลยนะว่ารถคันนี้นะครับ Honda Freed หนึ่งจุดห้า SE นะครับปี สองพันสิบเอ็ด สีดำคันนี้นะครับผมมาขายแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำว่า สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่ออกรถกับผมตอนนี้นะครับ ใครที่ออกรถกับผมตอนนี้ออกรถฟรีดาวน์ดีกว่า ขับฟรี สาม เดือน ต้องรถปี สองพันสิบสาม ขึ้นนะครับ แต่คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ผมทำได้แค่ฟรีดาวน์ให้ท่านผู้ชม ใครที่สนใจออกรถฟรีดาวน์นะครับ กดเบอร์ผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ กดติดตามผมด้วย ว่าคลิปหน้าผมจะรถไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.